รู้สึกว่าแบบอยากกินแต่ยังไม่รู้เลยจะชอบไหมไม่อยากซื้อกล่องใหญ่ก็
ลอง ใช่ใช่
ทดลองกล่องเล็กได้ค่ะแล้วก็
ใช่
ถ้าชอบติดใจก็มาซื้อกล่องใหญ่ก็ได้เพราะว่ากล่องใหญ่คุ้มมากๆ
ใช่ครับแต่ว่าคนที่ดูไลฟ์เราเป็นประจำเนี่ยล่าสุดนี่คอมเมนต์มาบอกว่าตุนได้ถึง3 ปีข้างหน้าเลยนะฮะเพราะว่าไลฟ์ทุกครั้งก็กดซื้อทุกครั้งเพราะว่าของมันดีจริง
นำเอาไปแบ่งคนที่เรารักหรือว่าเอาไปแบ่งให้กับคนที่เรารู้สึกว่าอยากแบบแนะนำ
ๆเออใช่ครับ ดื่ม
ให้เขาก็ได้
ดื่มตอนไหนดีคะ
ดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะถ้าดื่มก่อนนอนอะประมาณ8-10 ชั่วโมงอะเราจะเริ่มเหมือนแบบ เริ่มลำไส้เริ่มย่อยเริ่มถ่ายแต่จริงๆอะมันจะไม่วิ่งมาแบบปวดบิดไม่วิ่งถ่ายแบบท้องเสียแน่นอนแต่มันจะช่วยให้เหมือนใน
อืม อือฮึ ใช่
รูทีนแบบช่วงเวลาเข้าห้องน้ำของเราอะมันง่ายขึ้นเหมือนสมมติว่าหนูอะเป็นคนที่
ตอนเช้าตอนเช้า
ขับถ่ายเวลานี้ทุกวันต่อให้ไม่ดื่มชาหนูก็ยังถ่ายเหมือนเดิมนะคะแต่ความแบบ ยากง่ายมันจะขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินด้วยแต่ถ้าเรากินชาเข้าไปช่วยเสริมอ่ะมันจะทำให้ออกมาหมดแล้วก็มากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นแต่มันจะไม่ท้องเสียไม่ปวดบิดค่ะ
ถูกต้องครับ อืม เขาบอกซื้อทุกครั้งที่ไลฟ์ครับเก่งมากครับทุกคน เป็นลูกค้าดีเด่นฮะเดี๋ยวอนาคตจะทำบัตรสมาชิกให้นะครับ
บัตรเป็นแบบ
เก็บคูปอง
ติดเป็นโกเป็นเหมือน MK Go อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่สะสมแต้มเหมือน M Card อะไรเงี้ยกล่องใหญ่มีกี่ซองนะฮะมี30ซองครับดื่มได้ 30 วันก็คือดื่มได้ 1 เดือน
ใช่ กล่องใหญ่มี 30 ซองใช่ค่ะ
นะฮะคุ้มมาก
ราคาคุ้มกว่าถ้าลองไปคำนวณดูกล่องเล็กมี12ซองนะคะ
ๆใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้ครับ TikTok เขาใจดีครับเขาแจกส่วนลดให้ทุกครั้งที่เราไลฟ์เลยเราไม่รู้ว่าส่วนลดเนี้ยจะอยู่ถึงเมื่อไหร่แต่ว่า
ใช่ นี่
แนะนำว่าถ้าดูแล้วมีส่วนลดก็จัดเลยครับชาดีจริงกินกล่องที่4แล้วตัวเบาขึ้นเยอะเลยครับหมายถึงว่าขับถ่ายง่ายใช่ไหมฮะถูกต้องอ่ะครับ
ใช่แล้วหลายคนเขาก็บอกว่าพอเขาอ่ะไม่เคยดีท็อกซ์ลำไส้เลยแล้วพอกินต่อเนื่องอ่ะน้ำหนักลดลงด้วยมันไม่ใช่เป็นลดน้ำหนักนะคะแต่มันเป็นผลเขาเรียกว่าอะไรผลพลอยได้เหรอมันเป็นแบบ
อืม อืม
สิ่งที่เหมือนตามมาถ้าเราอ่ะ ท้องผูกบ่อยๆหรือว่าเรากินอาหารเยอะๆแล้วไม่ค่อยขับถ่ายพอเราขับถ่ายเป็นประจำหรือว่าสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะน้ำหนักลดลงอยู่แล้วเพราะว่าการดูดซึมกลับของร่างกายมันน้อยลง
อืม เขาเมนมาว่าพี่ชายหนูเขาดื่มและระบบขับถ่ายดีมากและส่งผลทำให้ผิวใสออร่ามากๆค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกไปค่ะลำไส้เราอ่ะมันเป็น
ขอบคุณมากครับ
จุดที่ดูดซึมทั้งสารอาหารแร่ธาตุวิตามินต่างๆและถ้าเราอ่ะไม่เคยดีท็อกซ์ลำไส้เลยมันจะมีการตกค้างหรือว่าไขมันอะไรแบบที่มันสะสมมันทำให้การดูดซึมอะไรทุกอย่างอะแย่ลงแต่พอถ้าเราดีท็อกซ์แล้วมันสะอาดขึ้นอ่ะ
อืม อืม
ร่างกายเราก็จะเหมือนแบบมีทั้งผิวที่ดีขึ้นมีแบบสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นหลายหลายอย่างมากๆเยอะมากๆก็
ใช่ ถูกต้องครับ
แนะนำนะคะจริงๆอ่ะหนูอ่ะ ดื่มมา2-3 ปีละ
ใช่ตั้งแต่เริ่มทำแหละ
อืมจริงๆหนูอะดื่มมาก่อนหน้านั้นอีกแต่เป็นกินแบบ
เออ อ่ะ ทดลองช่วยทดลองนี่คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเริ่มดื่มได้ช่วงอายุเท่าไหร่
ช่วงทดลอง อ๋อ ดื่มได้ตั้งแต่ประมาณ 12 ปีขึ้นไปค่ะแต่จริงๆอ่ะ
อืม ถึงอายุเท่าไหร่
อายุเยอะมากๆกินได้เลย
ใช่จริงๆอะเหมาะอายุเยอะขึ้นไปก็เหมาะมาก
แนะนำเลยเพราะว่าพอยิ่งเราอายุเยอะแก่ขึ้นเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้มี
ๆใช
activity มันจะทำให้เราขับถ่ายแย่ลง
่
เพราะฉะนั้น
ใช่เขาบอกว่าทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักลดไปในตัวอืม ต่อค่ะ เหมือนคอมเมนต์ของยูมันค้างๆปะ
มันก็ชอบเป็นอย่างนั้นแหละไม่เป็นไร
อ่า โอเคโอเคนะฮะในของพี่ลีช่วยคอมเมนต์มาหน่อยสิไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะ ของผมยังได้อยู่มัน ของยูค้าง
ไม่เป็นไรมันก็ขยับมันมีหัวใจขยับอยู่แสดงว่ายังไม่ค้าง
ไหนหัวใจใคร
เมื่อกี้มีหัวใจขึ้นมาอยู่ นี่ไงหัวใจขึ้นมาอยู่แสดงว่าแค่ไม่มีคอมยังไม่มีใครพิมพ์เฉยๆมันยังไม่มีใครพิมพ์เฉยๆไม่ไงนี่ยังขยับอยู่เลยเขายังไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์มาในของอยู่ก็ไม่มีคอมเมนต์
ยูมันค้างของยูอ่ะ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอมันกระตุกเหรอมั้ง
มันไม่ได้ค้างเขายังไม่ได้พิมพ์
เขาบอกว่าชอบที่สุดคือศูนย์แคลใช่ครับ
ใช่ค่ะทุกคน
สินค้าของเราทั้งสองอย่างนะศูนย์แคลทั้งคู่เพราะกาแฟจริงๆมันก็เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอยู่แล้ว นะฮะต้องการคงคอนเซปต์ออร์แกนิกที่แท้ true นะฮะHi Hi สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ เป็นไงเหมือนปะ ฮะ เหมือนปะพูดมาทางนี้ได้ปะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นะฮะวันนี้เราก็ มาทักทายทุกคนนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอทุกคนอย่าง ยาวนานนะครับอันนี้มาละมาละ มาละได้ละของยูกลับมาละเอามา
เขาบอกว่านั่งดูอยู่เลยไม่ได้เม้นมันไม่ค้างเราบอกแล้ว ดื่มน้ำหรือยังคะวันนี้ดื่มไปแล้วค่ะ
ทริปพัทยารอไปติดตามใน vlog ของพวกเรานะฮะ
มาม่ากับน้องม่อนเล่นน้ำกันสนุกมากค่ะ ส่วนหนูไปถ่ายละครหนูก็โดนพี่ๆทุกคนในกองล้อว่าแบบ เห็นทะเลหรือยังเห็นทะเลหรือยังสนุกไหมเห็นชอบไหมชอบทะเลไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นเด็กเชียงใหม่เจอแต่เขาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยล้อ
เขาบอกที่แพร่หนาวแล้วต้องจิบชาลิชี่แล้วเยี่ยมเลยครับ สั่งกล่องใหญ่มาลองแล้วค่ะเยี่ยมครับ ธีรพงษ์มาอยู่
<laughs>
ธีรพงษ์มาอีกแล้ว
ธีรพงษ์
ธีรพงษ์เคยซื้อบ้างไหมเนี่ย
ธีรพงษ์กดตะกร้าบ้างหรือยัง ธีรพงษ์จะขอแต่ mini heart ไม่ได้นะธีรพงษ์ต้องซื้อชาไปฝากแม่ฝากพ่อฝากตายายด้วยนะธีรพงษ์ ธีรพงษ์อายุถึง12หรือยังถ้ายังก็ซื้อไปฝากผู้ใหญ่ได้นะ
ส่งเกาหลีไหมคะหมายถึงว่าส่งชาใช่ไหมครับกับกาแฟใช่ไหมตอนนี้เรา ยังไม่มีแบบ worldwide shipping เนาะเดี๋ยวไว้รอแบบลูกค้าต่างประเทศแบบเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองหาทางดู
ส่งเมือง นอก แต่ว่าถ้าใครที่ มีญาติมีเพื่อนที่ไทยอะค่ะก็สั่งให้ส่งในไทยก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนค่อย
ไม่หรือ
เพราะว่าเราอะมีลูกค้าหลายคนที่เขาอยู่เมืองนอกเขาก็เหมือนฝากไว้ที่เพื่อนญาติก่อนแล้วเขาก็ให้ส่งต่อเอง
อ่าฮะ หรือไม่ก็งั้นก็ลองใช่ลองกระซิบมาว่าแบบเฮ้ยอยากได้แบบออเดอร์ใหญ่มากแบบว่าสักประมาณแบบ10,000 กล่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะหาทางส่งไปให้ <laughs> มา100 กล่องก็ได้อะนะอ่ะ50 กล่องก็ได้อะ
<laughs>
อ่ะ10 กล่องก็ได้อะ
เวอร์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 
10 กล่องเดี๋ยวเราจะหาทางไปส่งให้โอเคปะ
ไม่ ไม่รู้ละไม่รู้ละ
Worldwide Shipping ไงจริงๆมันไม่ยากตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วเราว่าน่าจะส่งได้แล้วแหละ คิดว่านะคิดว่า ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เอางี้ดีกว่าถามดีกว่าว่าใครที่เคยส่งสินค้าไปต่างประเทศช่วงนี้บ้างได้แล้วแบบส่งได้ไหมอะไรเงี้ย อ่ะ
ลิชี่ได้เล่นน้ำไหมรอบนี้ไม่ได้เล่นค่ะเป็นมิน อยากได้ปลาหมึก
อุ้ย สลับที่สลับ
เป็นคนขี้โมโหดีกว่า
ปวดคอ
อ๋อเป็นคนขี้โมโห you ทำคองอกอะเมื่อกี้ you ทำคองเนี่ย
ใช่ใช่แป๊บนึงนะปวดกด
baby you ทำเนี่ย you ดู you ทำอย่างนี้
เออมันปวดคอแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> ไม่ทำ you ต้องทำหลังตรงก่อนแล้วค่อยดัด ใช่ก็ดึงขึ้นดันขึ้นดันขึ้นไม่ใช่
นั่นอะไร
อย่างนี้แล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ทำคอตรงทำคอตรงแล้วก็ดันขึ้นใช่ดัน
อ๋อ
คางตัวเองขึ้น
เมื่อกี้มี
เอามือดันดิ ดันไว้ดันไว้
เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์มาว่าจะมีแพ็กเกจสำหรับมอบเป็นของขวัญปีใหม่ไหมมีสิ
หนูอ่ะจริงๆมีตลอดเลยนะตอนนี้ก็มีในตู้อยากเอามาโชว์แต่ว่าต้องถามมาม่าก่อนว่าทำไหมเพราะว่าเป็น handmade นะคะมาม่าทำ
<laughs>
พี่อยู่สวีเดนอยากสั่ง
โอ้
จะกลับมาไทยไหมคะมีแผนกลับมาไทยไหม สั่งฝากไว้ญาติไว้ที่ไทยก็ได้นะคะแล้วกลับมาเที่ยวค่อยมารับ
งั้นเดี๋ยวเราถ้าสั่งใน
ยังไม่มีส่งเมืองนอกนะคะทุกคน
เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถามขนส่งให้ว่าสามารถส่งไปต่างประเทศได้ไหมถ้าสั่งจากในเนี้ย ถ้าสมมติมันสั่งได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ขนส่งมันอาจจะมีเปล่า
ไม่ได้มันต้องอีกแบบนึงมันต้องส่งอีกแบบนึงอันเนี้ยขนส่งพวกนี้มันคือส่งในไทยส่งเมืองนอกมันต้องใช้ขนส่งอะไรอยู่เคยส่งปะ
หรอ เคยไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์ไทยเหรอนี่เราไม่เคยส่งไปรษณีย์ไทยเลยนะ
น้ำหนักใช่แต่
อันนี้มันมีแค่
อันนั้นคือนานมาแล้วแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเราไม่รู้ไอ้เจ้าใหม่ๆไม่รู้ต้องลองถามดู ต้องลองโทรไปถามดู
แล้วค่าส่งมันเท่าไหร่อ่ะแบบ10,000เหรอ
ไม่ถึง มือนึงซื้อขนอะไรฮะ
ขนตู้เตียงโต๊ะ
ขนบ้านเหรอฮะ
ขนโต๊ะเตียงตู้ไง
ขนาดขึ้นอยู่ระยะทางที่เขาคิดมาแบบสมมุติถ้ามัน
เขาบอกว่าส่งผ่านไปรษณีย์ไทยไม่แพงค่ะส่งได้ค่ะ
ใช่ใช่เราเคยส่งไปรษณีย์ไทยมันไม่แพงแต่ตอนนั้นมันติดโควิดไง
ไม่แต่ว่าเราไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนั้นเรามีสินค้าชิ้นเมื่อก่อนเรามีเสื้อใช่ไหมเราขายเสื้อคอลเลกชันเก่าๆหรือหมวกจำไม่ได้แล้ว แล้วมีลูกค้าสั่งไปเปรู แต่ว่าสั่งช่วงโควิดสั่งก่อนโควิดแล้วโควิดเจอโควิดพอดี ทุกวันเนี้ย สินค้านั้นยังอยู่เลยแล้วเราก็คืนเงินไปละเพราะส่งไม่ได้เลย3
อืม
ปี
อืมอืม
ก็ขนส่งมันส่งไม่ได้อยู่เพราะเราส่งแต่ไปรษณีย์ไทยมันส่งไม่ได้เลย
อ๋อ
ไปไม่เปรูด้วยอยู่มันแบบมันไกลมากอะไรเงี้ยมันไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยลูกค้าก็เลยโอนเราก็โอนเงินให้ลูกค้าไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> สงสารลูกค้ามากอุตส่าห์รอเป็นปีๆแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราจะเช็คให้นะทุกคน
เขาเป็นคนเปรูเลยเหรอ
ใช่ เอางี้เดี๋ยวเราเช็คให้ทุกคนว่าสำหรับลูกค้าที่อยากสั่งไปต่างประเทศเนี่ยสามารถส่งได้ไหมหรือมีวิธีไหนได้บ้างนะไม่ต้องห่วงนะโอเคนะทุกคน
แม่เขาก็ส่ง DHL ไปญี่ปุ่นบ่อย
แอปเขียวเหรอ อ๋อแล้วบวกค่าส่งตามความจริงเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะฮะว่าตอนนี้ส่งไปเมืองนอกมันแบบ
เป็นยังไงบ้าง
เจ้าไหนดีที่สุดหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องไปถามทีมขนส่งเราด้วยค่ะว่ายังไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เราเคยส่งหมวกส่งเสื้อ
ไม่นี่เป็นของกินไง
ไป ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ของกินปกติ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปเช็คเดี๋ยวไปเช็คเคยสั่งชาเขียวที่เชียงใหม่ไปส่งต่างประเทศผ่านไปรษณีย์รอ2 อาทิตย์ไม่แพงค่ะ ชาเขียวนี่ของเราปะ
ไม่ใช่ของเขาสั่งทั่วไป
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ
โอเคแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะจบไลฟ์แล้วไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเหรอรีบเหรอ <laughs> กินอิ่มแล้วก็จะไปเลยเหรอนี่นะคืออาการของคนที่กินข้าวอิ่มละ นะฮะแล้วก็จะรู้สึกแบบช็อตอยู่สักครู่แป๊บนึง เอางี้ดีกว่าไหนขอซาวเสียงคนที่แบบอยากให้ส่งไปต่างประเทศหน่อยดิคอมเมนต์มาหน่อย ว่าแบบมีอยู่ประเทศไหนกันบ้างอะไรเงี้ยถ้าสนใจจริงๆเดี๋ยวเราจะหาทางกัน เนาะ
คนต่างประเทศบอกว่าดูอยู่แต่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเป็นฝรั่ง
ไม่ใช่เอาคนไทยที่เขาอยู่ต่างประเทศก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวต่างชาติเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนาะ อืม หาตัวแทนรายใหญ่ต่างประเทศเลยเหรอครับ ประเทศอะไรดีอะโคลอมเบียไหม
ประเทศอะไรก็ได้ค่ะถ้าอยากถ้าสนใจอยากเป็นตัวแทนก็จริงจังนะคะขอแบบจริงจังที่ไม่ได้แบบเล่นเล่นก็ทักมาได้
<laughs> ถ้าซื้อ เออ ชากาแฟส่งจากชมเลยใช่ปะคะถึงเร็วจัง
ใช่ค่ะส่งจากที่ช็อป
เป็นพี่แสดงว่าพี่เป็นคนชมใช่ไหม
เป็นคนชมเหรอ
ใช่
เป็นท่านผู้ชม
ชะม้อย ไม่เป็นคนชะม้อย
ทำมอยอะไรเลย
ก็ชมอ่ะ โอ้โห
sorry นะ sorry นะ
ไปไหนอ่ะ
หาของกินอ่ะ
เอ้า พี่ที่หาของกินสักครู่นะฮะสักครู่สักครู่ พี่สั่งตอนกลับไทยแล้วหิ้วมาเองอ๋อเดี๋ยวไว้ในอนาคตจะมี worldwide shipping นะครับทุกคนไม่ต้องห่วง นะ
ขายฝันแล้วขายฝัน
<laughs> ไม่ขายฝันเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรถาม